ถึงจะขึ้น
แม่นแล้ว แล้วเราลองเอามีดปาดบ้าง
เอ่อ
เห็นไหมง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม สุดยอด
ชัดเจน เข็มใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เข็มใหญ่ใช่ค่ะดีกว่าเยอะเลย
อ่าเมื่อกี้เข็มเล็กผมไปหาเดินเข็มนะเมื่อกี้นี่นะ ไปหาเดินดูเข็มไม่มีเข็ม
เดี๋ยว ลงลงเข็ม
ท่านด็อกใช้เข็มไม่ถูกขนาดมั้ง
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาตัวนี้ออกมาเลยเนาะ
ทำไมไม่เอาเหรอตัวนี้มีขนเนี่ย
เอาครับเอาเอาครับ
ไม่เอาก็เชี่ยวทิ้ง
โอ้ย <laughs> อร่อยไหมคะ
ไม่เคยกินครับไม่เคยกินดิบต้องต้มซะก่อน
อืม
ใช่ว่าพอแล้ว
มาได้หมดเลยครับ
เอาตัวไหนก็ได้เลย
ไก่มาตัว
ไก่ตายตัว เอาตัวใหม่
ให้หมอตัวใหม่เพิ่มตัว
มันสิมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ ก็เดี๋ยวขอซื้อเพิ่มสองตัว
ซื้อเพิ่มซื้อตัวใหญ่เลยนะ
อ่าตัวย่อมๆก็ได้ อุ้มอุ้มเอาแมงวันออกก่อนลูก
ไหนแมงวันอยู่ไหน
อุตส่าห์เอามุ้งมาเอาแมงวันไปอยู่ในมุ้งด้วย
ซ่อนแมงวัน
ให้มันอยู่ในมุ้ง
อันนั้นมันเหมือนอะไรนั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนตัวนี้เบอร์อะไร
อ๋อลืม
ให้แต่งเดือยให้ก่อนไหม
เบอร์สิบ
สิบนะคะ
เอาไหมเดือยแต่งเดือยให้
ไม่ต้องผมไม่ได้ไปตีน
ถ้าผมจะตัดเดือยออกให้
อืม อืม
ดูตรงโคนก่อน นี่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 หนูเจอแล้วตรงนี้
นี่เป็นเลย โอ้โห นี่เข็มเจาะวัวมันเนี่ย
อืมไม่ขึ้น อ่า
อืม
นี่เหรอคะ
อืม มันดิ้นนะตรงนี้มันจะดิ้น ดูนะ
น่าจะเป็นเหมือนเอ็นมากกว่า ลองกลับอีกข้างหนึ่ง
อ๋อเออสี่ข้างเลย
ข้างใหม่ ต้องเอาต้องเอาปีกไปทางหนูดิ
อืม
คือ
ดึงปีกไปทางหนู อืมก็เราเจาะเข้ามา เออมันไม่ถูกข้างไม่ถนัดถนัดซ้ายอีก
อันนี้นะ
แม่นแล้ว เส้นใหญ่ๆไม่ค่อยใช่เส้นเล็กๆก็ใช่
อุ้มอุ้มงอเลยเข็มเธอ
อ่าไม่ออก หรือว่าเข็มทื่อแล้ว
ไม่คือ
เปลี่ยนใหม่ไหม
เจาะไปไหลรู
เจาะไม่เจาะไม่
เจาะใหม่ไม่ไปเกี่ยวกัน
เนี่ยเข็มมันไม่เข้าแล้วนะเนี่ย
เนี่ยได้อยู่
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนไปทางขวานะเออนั่นแหละ
เออ
อืม
เนื้อหางไก่ ไก่ใหญ่มันหนังหนาประมาณมิลกว่า
ค่ะ นี่พี่
ที่เป็นไง
ถ่ายตัวต่อไปเลยก็ได้มันจะได้ไม่
หนาวหนาวอย่างนี้ไม่น่าอาบน้ำเลย พี่ชงยศสกปรก
โอ้ยเดือนละครั้งก็พอแล้ว
ฮะ
อย่างอื่นอย่างอื่นเดือนละครั้งนั่นนะ
อะ อะไรฮะ
ไปกินเหล้ากับเพื่อนเขา
อ๋อ
ลูกน้องผมต้องเข้าใจนะครับจบป .สี่ เราถามมั่วๆ แกตอบมั่วๆเหมือนกัน
เบอร์อะไรพี่เอก เออไม่ได้เห็นนั่นแล้ว
ตาแกก็ไม่เห็นหูแล้ว
ไม่เห็นจ้า
ยี่สิบครับ
น้ำดำ
อ๋อแต่มัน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 มีสิบห้าตัวทำไมพี่เบอร์ยี่สิบวะ <laughs> ไม่ใช่ยี่สิบตัวแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เพราะครั้งแรกผมเก็บไปแล้วห้าตัวไง
โอ้โห ไอ้เข่งเนี่ย ที่เจ้าเจ้ากับเผยหน้าเผยตาใช่ไหม
บ่ได้คนนะ
เปิดออกสื่อออกยังไง เขาไม่รู้จักเลย
เบิ่งอาจารย์ด็อกเตอร์ในร่างยังติดเนาะ
ด็อกเตอร์เขาจะรู้อยู่แล้วว่าจะใส่แว่นเหมือนด็อกเตอร์แล้ว
อ๋อเอาหมวกมา
บอละบอละมาใส่แล้วใส่คุณแล้ว
อ๋อไปทิ่มไว้แม่ทางเดินทางเดิน
ทิมไม่ใส่ แห้งปานบินได้เด่นมันเนี่ย
เดี๋ยว นะเดี๋ยวเขาจะจับให้
ไปร่วมดับ
ดูเสร็จแล้ว เอาง่ายนะ
ทิ้งออกกลาง ใส่เข่งเพื่อนนี่ไหมยัง
บอกว่า เอ้ยเห็ดเป็นแล้ว
เขาเป็นได้กันบอก
เคย
ใส่กันย่อมไม่ได้เข่งเนี่ยเปิดพอเป็น
เออบ่เคยมี
วันนี้ทันโอ้ย
มันอ่อนแล้ว ปะมันเห็นเลือด
ออกเลย โอ้ยเกิดนานแล้วไม่เห็นแล้ว ตาบอดสีแล้ว ถ้าหญิงสาวสวยๆเลย
เบอร์ห้าครับ
ค่ะ เหลื่อมข้างล่างนะ ทำผู้สาวแล้วติแต่บ่เห็นบ่จักรถขี้ลายมาก
แต่ว่าไปอีกแล้วเจ้าก็ได้ พ่อมาเช็ดเชือกให้
ที่ตกใจยังเลยลูก
นี่ละมันหยอกกันอยู่